เจอกันนะคะในช่อง โค้ชลูกปัถ วรินพัทธ์ค่ะ การอภัยเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เมื่อเราอภัยเราจะไปต่อได้ ต้องเป็นการอภัยจากหัวใจจริงๆ ไม่ว่าจะอภัยให้กับคนอื่น ผู้อื่น และตัวเองค่ะ ในทุกๆเรื่อง ยิ่งวางมันก็ยิ่งเบา ยิ่งยึด มันก็ยิ่งหนัก หลายเรื่องราวค่ะ มีเหตุผลของการเกิดเสมอ แต่ก่อนเนี่ยลูกปัดเป็นคนที่ตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่เคยทำอะไรใครก่อน ใครทำนี้เอาคืนแบบเจ็บแสบมาก จนเราได้เรียนรู้ว่ามันไม่มีประโยชน์เลย ไม่ว่าเจอใครทำอะไรกับเรา ทำลับหลัง นินทา คบซ้อน นอกใจ ไม่ซื่อสัตย์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ พอเราปฏิบัติธรรมฝึกจิตทำสมาธิพัฒนาจิตวิญญาณมันทำให้ตื่นรู้ว่า อีกคนนึงก็เหมือนเป็น อีกหนึ่งตัวละคร ที่มาทำให้เราได้ขัดเกลาตนเองแล้วได้เติบโต คิดถึงแบบนั้นนะมันคิดได้ถึงแบบนั้นว่า หากเราไม่เจอเหตุการณ์เนี้ย เหตุการณ์ถูกหักหลังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่น่าเศร้าเสียใจผิดหวังพลัดพราก เราจะได้รู้ไหมว่าจิตของเราเป็นอย่างไร ติดอยู่ตรงไหนดีแค่ไหนต้องขัดเกลาอะไรบ้างเติบโตมากพอหรือยัง เขายอมเป็นคนที่แบบ ทำผิด อย่างเงี้ยค่ะ เราก็อีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เข้าใจ คนที่ ชอบคบซ้อนคุยซ้อนเจ้าชู้อะไรก็แล้วแต่ เขาขาดความรักอันนี้พูดจริงๆบอกโอ้โหก็นี่ไงเขาถึงหาความรักความรักเดียวจะตายเขาจะขาดอะไรทั้งๆที่แฟนเขาก็รักเขามากรักเดียวใจเดียวดูแลดี เขาขาดความมั่นคงทางความรักในหัวใจอันนี้มันแล้วแต่จริงๆต้องขออภัยที่ปัดต้องมาพูดเรื่องนี้ เพราะว่าถ้าหากเขาอะค่ะ รักตนเองมากพอ เติมตนเองได้จนเต็ม เขาจะไม่แสวงหาความรักที่ไกลตัว โดยเฉพาะยิ่งเขามีแฟนมีคนรักอยู่แล้วจะแค่นี้พอแล้ว แล้วต่อให้ความสัมพันธ์ไม่ดีเขาก็จะเลือกที่จะเคลียร์ หรือเลิกกันแยกกัน เพราะเขารักตัวเองได้รู้คุณค่าตนเองถูกไหมคะต้องแยกปัญหาให้ออกบางท่านบอกว่า เออเพราะว่าความรักมีปัญหาก็เลยไปปันใจให้คนอื่นมันไม่ใช่ หากคุณรักตัวเองมากพอไม่ได้ขาดแคลนความรักคุณจะไม่ถวิลหาจะไม่เรียกร้องไม่ว่าจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้า คุณจะอยู่กับตัวเองเป็น ให้เกียรติผู้อื่นคนที่มีความรักอะค่ะในหัวใจจนเต็ม รักแบบไม่เห็นแก่ตัวนะรักแบบไร้เงื่อนไขบริสุทธิ์ใจเลย คุณจะไม่กล้าทำร้ายคนอื่น ไม่กล้าทำร้ายตนเอง เนี่ยพอปัดคิดได้แบบนี้เออใช่ถ้าคนที่มันไม่ขาดทำไมมันต้องแสวงหาสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดคน เข้าใจพอเราเข้าใจเราให้อภัยได้เลย แต่เพียงแค่เราจะไม่ยืนอยู่ตรงจุดนั้นอีก เราก็แปลเปลี่ยนตัวเองเป็นสัมพันธภาพสถานะอื่นเพื่อนพี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันแค่นั้นพอ แต่กับใครท่านไหนอะคะที่ ที่อยู่ในสถานการณ์แบบนี้เคยเจอแบบนี้แต่ก็ยังทน ยังยอม แล้วก็หวังให้เขาจะเปลี่ยนมันเมื่อไหร่กันล่ะคะ เขาจะทำอย่างไรจะเป็นแบบไหนจะเกินการควบคุมจะซื่อสัตย์กับเราไหมจะนอกใจไหมเราทำอะไรไม่ได้เลยนะต่อให้เราเป็นแฟนเป็นคนรักเป็นภรรยาเป็นสามี แต่สิ่งที่เราทำได้เราต้องไม่ยอมให้เขามาทำผิดซ้ำกับเรา นี่คือสิ่งที่เราควรทำและเราสามารถโปรเทคตัวเองได้เราดึงตัวเองออกมา อยู่ยังจุดที่ปลอดภัยในความรู้สึกปลอดภัยในหัวใจ เมื่อเราเข้าใจทั้งหมดนี้ได้แบบนี้ เราจะไม่รอ เราจะไม่รีรอเลยค่ะเราจะรู้ในจุดที่เราจะสร้างคุณค่าให้กับตนเอง เราเคารพตนเองให้เกียรติผู้อื่นด้วยนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าสถานการณ์นั้นเราลองมาคิดดูถ้าเป็นเราเราจะทำไหม ถ้าเราไม่ทำแล้วเราเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วทำไม เราถึงต้องยอม ด้วยเหตุผลอะไรแต่ถ้าหากเออเรายอมอาจจะเป็นเพื่อธุรกิจแต่ใจเราไม่ได้เจ็บแล้ว มันแค่สัมพันธภาพทางสังคมที่ว่าเป็นสามีภรรยากันแต่ใจของคุณคุณได้ตกลงกันแล้วว่าเออไม่อะไรนู่นนี่นั่นอันนี้ก็โอเคค่ะแล้วแต่คุณเลยคุณสามารถตัดสินใจได้ชีวิตของคุณแต่ถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นคุณก็เจ็บซ้ำเจ็บซ้อนมันถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะมาปกป้องหัวใจตนเองมาใจดีกับตนเองบ้าง แบบนี้ค่ะแต่โดยที่ไม่ต้องไปโกรธไปเกลียดไปแก้แค้นอภัยค่ะคนที่อภัยให้กันได้อภัยให้ตัวเองได้ เราจะเบาแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปได้ ไม่ต้องสนว่าใครทำยังไงกับเราเราใช้ชีวิตยังไงแค่เราไม่นำตัวเองไปเจ็บซ้ำ นะคะและเราทำดีทำสิ่งที่ถูกต้องมาตลอด แบบ ชนิดที่เรา หันกลับไปเมื่อไหร่เราก็ภูมิใจในตัวเองนี่คือสิ่งที่พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ เดินหน้าลุยต่อไปก้าวต่อไปด้วยหัวใจที่ดีด้วยความรักอย่างไร้เงื่อนไขคุณจะพบสิ่งที่ดีๆนับต่อจากนี้แน่นอนค่ะ